หน้ากากที่มีสัญลักษณ์ไม่ซ้ำใครที่ถูกแกะสลักด้วยไม้เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้วายชนเมื่อวางในศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์หน้ากากเหล่านี้จะค่อยๆกลับกลายเป็นฝุ่นระเหยไปซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางอย่างสงบสุขของวิญญาณไปสู่ชาติหน้าไม่ใช่วิญญาณทุกดวงที่จะเดินทางในเส้นทางนี้ได้เพียงลำพังต่างก็ดิ้นรนกับโศกนาฏกรรมในอดีตของตัวเองของพวกเขาและยังคงวนเวียนอยู่และเป็นอันตราย ผู้เชี่ยวชาญได้ถูกเรียกตัวมาเพื่อจะมา นำทางวิญญาณแห่งเหล่านี้ โอเค <chuckles> ผมแปลไม่ค่อยเก่งหรอกครับมั่วๆน่าจะประมาณนี้โอเคครับโหมาภาพอย่างสวย โอ้ ลมพัดผมปลิวเชียว กด L1 โอเคระเบิดพลัง เปี้ยงเข้าให้ ปั๊บกระโดด โอเคครับผมเราเป็นผู้ปลดปล่อยวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไปไหนวะเนี่ย นี่ครับวิญญาณที่เป็นผุยผง ดูซิมีหน้ากากใส่ไหมหรือเราต้องเดินไปตามวิญญาณใช่ไหม มีบางตนที่ยังวนเวียนอยู่ เราจะต้องไปปลดปล่อยนะครับ พวกนี้กระจายเป็นผุยผลไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวเดินตามทางวิญญาณไปแล้วกันโอ้ยมีว่ายน้ำด้วย นี่เปล่าเรามีหน้ากาก ไม้แกะสลัก โอเค ฮึบประตูยังเปิดอ้าว ก่อน ยังไง ไอ้ตรงนี้มีแสงสว่าง ฮึบ ประตูเปิด อ๋อตรงนั้น อย่างนี้ใช่ไหมตึ้งอ๋อโอเคเป็นทอดๆไปครับผมแสงสว่าง เปิดประตูเราเป็น ผู้ปลดปล่อยวิญญาณนะครับผมผู้นำทางแห่งแสงสว่าง เฮ้ย เฮ้ยใครอะ
Why have you come?
I sense suffering here, Spirit.
ฉันรู้สึก ถึงวิญญาณที่ทรมานที่ นี่
Do you need help?
ต้องการความช่วยเหลือไหม
You know
เจ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความทุกข์ทรมาน
nothing of suffering. This is my home,
นี่คือบ้านของฉัน หมู่บ้านฉัน
my village.
Turn back,
กลับไปซะ
Spirit Guide.
ผู้นำวิญญาณ กด R1 R2 ตีโอเค เข้าใจละมา นี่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 แน่ นี่นี่ไงวิญญาณใส่หน้ากากไม่ไปไหนใช่ไหมเป็นพวกนี้นี่เอง นี่นะ นี่นี่ อ้าวฮึบ ฮึบ กดวงกลมโดดลบเฮ้ยนี่ เฮ้ยยับก่อนปุ๊บอ่าฮะ ไม่แน่เฮ้ยโอ้โหมันหลบมันหลบ เราหลบมั่งเอ้ยโอ้โหหลังแอน นี่นี่ หลบก่อน นี่นี่นี่เรียบร้อย อ้าวแค่นี้เองเหรอ แค่นี้หมดระเบิดพลัง เปล่งปลั่งแสงประกาย ไปไหนต่ออะไรเนี่ย เปิดประตู อ๋อมีสองฝั่งโอเค ประตูเปิดไหม อ๋อแสงตรงกลางประกายนะครับ ตอนนี้ โอเค เราเข้าไปตรงนี้ แล้วไงเดินเข้าประตูไปเลยนะ เพลงเพราะมากเพลงอลังการ ภาพก็สวย ไป ออกมาสู่ป่าไม้ โอ้โห ลมพัดโต้หน้าเลย ใบไม้ปลิวโอเคเข้ามาอยู่ในป่าแล้ว โอ้โหสวยมากเลยฉาก โอเคนี่อะไรอ่ะ ศาลเจ้าเหรอหลุมศพเหรอ หลุมศพผู้วายชนนะ เราต้องมาปลดปล่อยวิญญาณใช่ไหมเราเป็นผู้ปลดปล่อยวิญญาณนะ ตาม คำบอกเล่าเริ่มเกม เฮ้ย อะไรอ่ะผึ้งเหรอ ผึ้งน้อยเหรอ สามเหลี่ยม จ๋อเด็ก เหมือนอนุบาลผึ้งน้อย <chuckles>
I saw him here somewhere.
ฉันเห็นเขาอยู่ตรงนี้นะเออ เอ อะไรเนี่ยปึ๊บไม่ใช่ ฮะ
Hmm.
เออ เอ๊ะเมื่อกี้นี้เขาอยู่ตรงนี้นะ
Where did he go?
ไปไหนเนี่ยฮะ
Hmm.
เฮ้ย อ๋อแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> ไม่เอาใบไม้มาปิดตัวยังไม่มิดเลยเฮ้ยหนีก่อนเว้ยเฮ้ยฮึบอื้อฮือจับไม่จับได้แล้วอ้าวหลุด โอเคอ้าวโอ้โฮหนีไปแล้ว อ้าวยังไงยังไงโอ้โฮยังวิ่งไล่จับเลย อ้าว เฮ้ยมันแอบอยู่ใต้ก้อนหิน เดี๋ยวก่อน
Hi there.
ว่าไง เฮ้ยเด็กคนนี้มีหน้ากากไม้แกะสลักด้วยเฮ้ยเป็นวิญญาณเหรอ เด็กสองคนนี้เป็นวิญญาณเหรอ กด L1 กด L1 เพื่อโต้ตอบกับ Rod Witch เหรออะไรอะอะไรเน่า <chuckles> อะไรเน่า โอเคกระทุ้งไม้เฮ้ย อะไรเนี่ย ตัวอะไร ฉกก๊วยเหรอ เฉาก๊วย <chuckles> ตัวดำปี๋เลย ผมเรียกมันว่าเฉาก๊วยแล้วกันครับผม <chuckles>
Hi.
ว่าไง เฮ้ยตาปิ๊งๆด้วย
Oh, it's all right.
ไม่เป็นไร
What happened here, little guy?
มันเกิดอะไรที่นี่เหรอฮะเจ้าเด็กน้อย
Hmm.
เออ เฮ้ยเออๆๆๆจีๆๆมือเรามีแสงด้วย ได้เพื่อนใหม่เสียงั้น เฮ้ย โอเคเราได้เพื่อนเป็นเฉาก๊วยนะครับผม มันเรียกว่าอะไร ฮึบ อ๋อโอเคเหยียบแล้วปิ๊งอ๋อ มีลิฟต์ขึ้นมา <chuckles> ลิฟต์หินลิฟต์หินเออ เจ้าเฉาก๊วย ผู้นำทางให้กับเราโอเค ไป เรามี ไกด์นำทางเหมือนกัน ฮึบ เฮ้ยนี่ไง
There she is! Run!
ไปไหนเด็กน้อยวิ่งไปไหน กระทุ้งไม้ก่อนกระทุ้งไม้ โอเคได้เพื่อนใหม่เฮ้ยนี่ตัวใหญ่เลย โอ้โฮนี่เฉาก๊วยยิ่งกว่าเฉาก๊วยดำดำกว่าเฉาก๊วยแรกอีก <chuckles> เฮ้ยโอ้โฮมันเดินตามเราด้วยโอเคไป เกมมันน่ารักนะครับผมไม่ค่อยเข้ากับหน้าตาผมสักเท่าไหร่ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เราต้อง จัดได้ทุกเกมครับผม ตรงนี้มาได้ป่ะ เฮ้ย อ้าว เจออีกแล้ว คาถาเรานี้สามารถปลุก เจ้าน้องๆเฉาก๊วยมาได้ โอเค อุ้ยเห็ดเด้งขึ้นมาด้วย โอเค ไปไหนต่อ เรา อุ้ย กดผิด โอเค น่าจะกระโดด โดดข้ามตรงนี้ไปได้
Hi, Benny.
เด็ก หนีเราทำไมนี่ อ๋อ ต้องนี่ก่อน ส่องแสงสว่างก่อน โอเค กระทุ้งไม้ โอเค เออ <laughs> แล้วอะไรอ่ะ กดขวา กดขวาเพื่อเล่นเหรอ อ๋อ มี อะไรอ่ะ มีแดน มีคิส มีจูบนะครับผม ลุก ยืน โอเค อ๋อ เต้นบนหัว <laughs> โอเค น่ารักอยู่เว้ย ไปทางไหนต่อดิ รีบวิ่งเร็ว ไปไหนแล้ววะ ปึ๊บ ประตูลับเหรอ อ๋อ นี่ไงเป็นเหมือนแบบทางลับครับ โอเค ปึ๊บ เฮ้ย เราจะกระโดดถึงไหม เราวิ่งได้ไหม กดอะไรวิ่ง อ๋อ กดตรงนี้ ปึ๊บ มันจะถึงไหมนี่ โอ้โห ได้พอดี ดีนะเรามีโดด2จังหวะ เราเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อ มีน้อง เฉาก๊วยอีกตัวหนึ่ง นี่แน่ ไปทางไหนดี กลับนะ ไป เฮ้ย ที่เหลือๆไม่ตามมาเหรอ ที่เหลือไปไหนอะ อ๋อ ที่เหลืออยู่นี่ นี่อะไรอะ รวบรวมเจ้าตัวเน่าให้เยอะกว่านี้เพื่อมาเปิดเดธโซน โอเค รู้เรื่อง ไปทางอื่นก่อน ตรงนี้เรามายัง มาแล้วนี่ ผมต้องเข้าทางนี้ครับ โอเค ปึ๊บ ข้างหลังนี้อะไรมีอะไรเปล่า ไม่มี เจอละ หีบมหาสมบัติสามเหลี่ยมโอเพนเปิดหีบ ก็ได้ เอ้า เจ้าเฉาก๊วย เลเวล1เฮ้ยโอ้โหเราเลเวลเพิ่มอ่ะ อะไร อะไรอ่ะส่งตัวน้องเน่านะครับผมเฉาก๊วยเข้าไปในสิ่งแวดล้อมเหรออะไรอ่ะ โอเครู้เรื่อง กลับไปทางเมื่อกี้นี้อ่ะไปทางไหนวะหลง มาละจ้า ลัง เป็นลังเลยนะ โอเค อ๋อแบบนี้นี่เอง เฉาก๊วยช่วยทีนี่แน่ ระเบิดคืนความสุขให้กับป่าไม้ครับผม โอเคป่ากลับมาเขียวขจีเหมือนเดิม มันจะเปิดทางไปได้ต่อ ประมาณนั้นนะครับ ปึ๊บ โอเค ทางนี้ไปได้เปล่าไม่ได้ คือทางมันมีอะไรแอบๆแน่ๆเลยผมดูทรงแล้ว มันถึงมีทางไปหลายที่จัด โอ้ยน้ำเย็น เปิดข้ามมาทางนี้ก่อนปึ๊บเกาะโอเค น้ำตกน้ำตกมีอะไรเปล่า เจออะไรไหมเฉาก๊วย กระโดดเข้านี่ได้เปล่า น้ำตกไม่ได้แล้วมันจะมีทางลงมาไว้ทำไมอ่ะ เวลาโดดตกเหรอ อ๋อเวลาโดดตกครับ โอเคเฮ้ย โดดขึ้นนี่ มาเร็วพวกเราตามมาอึ๊บ อึ๊บ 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 เฮ้ยโอ้โห มันมาเป็นลังเดี๋ยวเราต้องโดดลงใช่ไหม มันมาเป็นลัง อ๋อโอเคครับเพื่อเพิ่มความกล้าให้กับน้องๆนะครับผมก็ต้องโจมตีไปเรื่อยๆแล้วการโจมตีก็กด L1 เหรอ อ๋อ เพื่อทำ ไม่แย่ ลงมาไปไปไปโอ้ยเฉาก๊วยตกใจหนีไปหมดแล้ว เอ้า ไปไปไป โอเค นี่แน่ นี่ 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 นี่แน่น้องเฉาก๊วยเรากลับมาแล้ว ข้างบนนี้ใช่ไหมโอเค ไป คืนสู่ธรรมชาติ โอเค ตามมาน้องเฉาก๊วยทั้งหลาย ไปทางไหนต่อกระโดดไปข้างบนนู้น ไกด์บอกละ ไกด์เฉาก๊วยตัวน้อยเราบอกละ ฮึบ เฮ้ย เด็ก เห็นเด็กแวบๆ เราต้อง ตามมาหาเด็กนะครับผม เพื่อเบาะแสของเรา
Right there.
มาตรงนี้ โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม <laughs> มันไม่ใช่ เดี๋ยวมันโดดไปขึ้น นี่ โอเค จับไว้นะ ขอกระโดดขึ้นหน่อย มันหนักนิดนึง เอ้ย เอ้า อึ๊บ โอเค ฮับ กลับมา โอเค เอ๊ะ ทำอะไรได้เนี่ย เปิด โอ้โห เป็นการเปิดที่ ขี้เกียจที่สุด เคาะป้องเดียว เปิดเลย มีอะไรไหม ตรงนี้มีอะไร หมาจิ้งจอกเหรอ เฮ้ย อะไรอะ
Can you pick that up?
ยกขึ้น โอเค ไป ต่อ เฮ้ย เห็ดนั้นทำไงอะ อะไรอะ เราสามารถที่จะไปเอาได้ไหม กระโดดไปตีอย่างเงี้ย มันเป็นเรืองแสง ใช้แสงดิ อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ใช้แสง ก็จะเก็บผลึกได้อีก โอเค เฮ้ย มันไกลไปไหมเนี่ย ฮึบ อึ๊บ โอเค ก้าวข้าม ตรงนี้
Can you move that for me?
ยกหน่อยหนูๆ โอเค ยกทำไมอะ มีอะไรอะ ไม่มีนี่ กระทุ้ง เพื่อเอาผลึก โอเค เดี๋ยวกระโดดดีๆโอเค วิ่งกระโดดอึ๊บ เอ้ยโอ้โหเกือบร่วง กระโดดแต่ละทีเสียว เสียวตก เฮ้ยเจอ เฮ้ย โห
Let me help you.
ให้ฉันช่วยคุณนะฉันสามารถ
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
รักษาวิญญาณเหล่า นี้และคืนความสงบสุขให้กับป่าได้อะ
I know your kind.
ข้ารู้จักคนอย่างเจ้าดี
You sense the power that flows through this land,
เจ้ารู้สึกถึงพลังที่ ไหลผ่านดินแดนนี้แต่เจ้าไม่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้
but you do not fully understand it.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห โหเน่าหมดเลยต้นไม้โอ้โห
Death,
ความตายและความเสื่อมโทรมเป็นสิ่งที่เหลือ
corruption are all that remain here.
อยู่ที่ นี่
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit.
ดินแดนแห่ง นี้มันสามารถรักษาได้ นะแต่คุณต้อง ไม่อยู่ที่นี่นะวิญญาณคุณต้องไปจากที่นี่
You must move on.
You are the one who does not belong.
เจ้านั่น แหละที่ไม่สมควรอยู่ที่นี่
I will never
ข้าจะไม่มีวันทิ้งประชาชนของข้า
abandon my people.
โอ้โห พลัง อันเหลือล้น โอ้ โลกับมีโลกำบังไอ้นี่ลบกันไอ้จุ๊บปุ๊บ ลบโอ้โหหลังแอน ไอ้นะ เฮ้ยโล่เรามีโล่ ไอ้ หลบ เราใช้จังหวะหลบ เฮ้ยอีกทีนึง มา หลบ อะไร โดดไปดิยับ เฮ้ยจ้า ไอ้ หลบโอ้โหบาดเจ็บ โอเค ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยแล้ว ไอ้ยา รู้จักน้องๆเฉาก๊วยซะแล้ว โอเค ระเบิดพลังพื้นป่ากลับมา เฮ้ยโอ้โห แสงส่องประกายโอ้โหไอ้เฉาก๊วยโผล่ขึ้นมาครับโอ้โหโผล่มาอีกตัว ปิ้งโอเคโอ้โหมาอีกตัวโอ้โหมากันบานครับตอนนี้ โอ้โหล้อมเลย ล้อมกันเลย โอเค นั่งคุยกันหน่อย มีส่งสายตา
You can come out.
เฮ้ย คุณออกมาได้แล้ว
It's safe now.
มันปลอดภัยแล้วที่เนี่ย
Look, Saya, she cleared away the poison.
ดูสิไซย่าเธอเคลียร์ พื้นที่ได้หมดเลยพิษไม่มีแล้วอ่ะนี่ไอ้ตัวนี้ก็
And the little guys can eat it.
ตัวเล็กๆอ่ะ พวกเขารักมันน่ะ
They love it.
<laughs>
ฉันชื่อเคนย่านะแล้วเธอล่ะ
My name's
ทั้งสองคนมาทำอะไรที่นี่อ่ะเพียงลำพังในป่าเนี่ยฮะ
What are you two doing out here, alone in the forest?
อ๋อไม่ ต้องห่วงเราหรอก
Don't worry about us. We've been here a long time and take care of ourselves.
พวกเรา อ่ะอยู่กันมานานแล้วนะ แล้วพวกเราก็ take care กันเองด้วย
I can see that.
ฉันเห็นแล้วแหละ ว่าพวกเธอน่ะโอ้โหแข็งแกร่งมากและดูแลตัวเองได้
You both look very strong. Do you know who that spirit was with the horned mask?
คุณรู้จัก ไอ้วิญญาณ ที่มันใส่หน้ากากไหมอ่ะ
We don't know, but when it shows up, the gross poison grows stronger.
พวกเรา ไม่รู้อ่ะ แต่เวลา มันโผล่ออก มาพื้นที่ที่เป็นพิษมันก็กระจายอ่ะ
Hey, what are you doing here in the forest?
เฮ้ คุณมาทำอะไรในป่าที่เนี่ยล่ะฮะ
I'm searching for the sacred mountain shrine.
ฉัน มาตามหาแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ บนภูเขาศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์บนภูเขาอ่ะพวกเธอไปพาไปได้ไหมแปลเกือบ
Can you take me there?
ไม่ทัน
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
ถ้าคุณต้องการไปที่ศาลเจ้าบนภูเขาอ่ะคุณต้องช่วยพวกเราบาง อย่างก่อนนะ
Our brother Taro was trapped deep in the forest.
พี่ทาโร่ของเรา อ่ะติดอยู่ในป่าลึกอ่ะเราต้องการให้คุณอ่ะเข้าไปช่วยเขา
We need you to help him.
น่ะ
Great idea, Saya.
โอ้ไอเดีย
That'll be easy for her.
เจ๋งใจย่าน่าจะเป็น เรื่องง่ายสำหรับเธอเลยนะเจ้าเห็นสิ่งที่ทำไหมอ่ะ
Did you see what she did to that stick guy?
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
ช่วยปลดปล่อยทาโร่นะแล้วเราจะพาคุณไปที่ศาลเจ้าบนภูเขาด้วยแหละ
Woohoo! Come on, our village is this way.
ไปกัน เลย หมู่บ้านพวกเราไปทางนี้อ่ะ โอเคครับผมก็หอมปากหอมคอนะครับผมคลิปนี้ผ่าน บอสตัวน่าจะเป็น mini boss หรือบอสใหญ่ก็ไม่รู้นะครับตัวแรกไปก่อนนะครับผมจะคลิปหน้าค่อยมาต่อเรื่องราวกันนะครับผมคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเกมสุดแสนจะน่ารักครับผมโอเคครับถูกใจกดติดตามกด ถูกใจ Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ